คุณธนาธรแล้วก็
อนาคตใหม่
อนาคตใหม่รองศาสตราจารย์อะไรคนนะ
ปิยบุตร
ปิยบุตรได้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 คิดก่อการเรื่องนี้นะ ก็คงจะเป็นอุดมการณ์เดียวกันกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศพึ่งอุดมการณ์มิใช่พึ่งงบประมาณ พึ่งประชาชนมิใช่พึ่งเงินตรา สู้ด้วยใจมิใช่สู้ด้วยเงิน ก็คงจะเป็นอุดมการณ์ที่ทางพรรคได้ตระหนัก ผมถือว่าการกำเนิดของ พรรคอนาคตใหม่น่าจะปลุกวิญญาณของจิตภูมิศักดิ์ พ่อผมชื่อครูเปรกชายเกตก็มีจิตวิญญาณของภูมิศักดิ์ ได้เสียชีวิตไปเมื่ออายุสามสิบเจ็ดปีอดีตเป็นครูโรงเรียนจังหวัดเนี่ยครูเปรกชายเกตก็ก็อยู่ในชื่อของ อุทยานประวัติศาสตร์สังแดงแห่งนี้นะ ก็พาผมขำ ก็เป็นน้องชาย ที่จะมาร่วมคิด ร่วมทำกับอนาคตใหม่ก็ก็ฝากให้ให้ร่วมมือกัน ด้วยที่ว่า เราสำนึกในข้าวที่เรากินนั้นของประชาชนนะแม้แต่ว่าคุณธนาธรจะเป็นนักธุรกิจที่มีความร่ำรวยก็ก็กินข้าวจากมือของประชาชนที่ได้ได้ปลูกขึ้นมา ผมก็มีบทกวีอยู่บทหนึ่งไม่ได้แต่งเองนะก็ก็อ่านเจอมาก็รู้สึกว่ามันสอดคล้อง กับความรัก คือพรรคอนาคตใหม่นำความรักความหวังดีมาสู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเราเลือกพรรคอนาคตใหม่เราจะชนะร่วมกันชนะร่วมกันเป็นชัยชนะของประชาชน ขอมอบดอกไม้จากใจสื่อ มอบน้ำมิตรจากมือเพื่อสื่อสาร ให้พ้องจนเพ่รักตัวจักรวาล ให้โลกผ่านพ้นไป จากไฟจัง สร้างโลกรวยรวมจัน เพื่อวันนา รักโลกลาเพื่อจน คนรุ่นหลัง รวมโรรักสามัคคีมีพลัง ตานมิตรจ้าลาลัง กลางฟังไป ในบทกวี
คือในแง่หนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยก็ได้ ก็ไม่ได้เกิด ก็ไม่ได้เกิดทันยุคนั้นนะฮะ แต่เราไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่า ทำไมคนถึงสามารถเอาคนมาเผา นะครับ อะไรมันทำให้เป็นอย่างนั้นได้นะครับ แม้เราอ่านหนังสือเยอะเท่าไหนเราก็ไม่เข้าใจมาเข้าใจจริงๆก็เมื่อปีห้าสาม ว่าทำไม วันนั้นถึงเอาคนมาเผาได้ อ่านหนังสือเยอะเท่าไหนก็ไม่มีวันเข้าใจ เข้าใจ ก็คือปีห้าสาม ว่าสังคมเนี่ยมันสร้างให้มนุษย์เกลียดกัน ขนาดที่พร้อมจะเข่นฆ่าทารุณกันได้ขนาดนั้น นะฮะ คนที่สร้างเรื่องราวให้คนเกลียดกันได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยมันไม่มีหัวจิตหัวใจ นะครับมันพร้อมที่จะทำให้ พร้อมที่จะทำให้คน เสียคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะครับสร้างความเกลียดชังให้แก่เพื่อนร่วมโลก จนถึงขนาดที่ การฆ่ากัน เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพื่อการเอาชนะกัน ดังนั้นในส่วนตัวของผม คิดว่ามีสองอย่าง อย่างแรกก็คือ อย่างแรกก็คือ ถ้านับ ถังแดงวันนี้ก็เท่าไหร่เกือบห้าสิบปี นะครับ สังคมไทยก็ยังไม่ได้เรียนรู้ว่า จะอยู่กับความหลากหลาย ทางอุดมการณ์ยังไงจะอยู่กับความหลากหลายทางความคิดยังไงสังคมไทยไม่เคยอนุญาตให้มีอุดมการณ์อื่นงอกงามเลยนอกจากอุดมการณ์ที่เป็นอุดมการณ์จารีตในสังคมไทย นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้เพื่อยกเพดาน ระดับความรับรู้ของสังคมไทยให้ยอมรับความหลากหลายทางอุดมการณ์ได้ ไม่ใช่แค่ แนวคิดสังคมนิยมไม่ใช่แค่ แนวคิดสังคมนิยมหรือแนวคิดทางด้านเสรีนิยม แม้แต่ความเชื่อทางศาสนาด้วยหลักการเดียวกัน มันก็ถูกนำไปใช้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นกัน เราเห็นได้เลยว่า แนวอุดมการณ์แนวความศรัทธาความเชื่ออื่นไม่เคยอนุญาตไม่เคยได้รับการอนุญาตให้ดำรงอยู่ในสังคมไทย ข้อที่สองก็คือ เรื่องการยอมรับประวัติศาสตร์ และเอา ผู้ทำผิดมาลงโทษให้ได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดกรณีถังแดงไม่เคยมีการรื้อคดีเอาผู้นำผิดผู้กระทำผู้สั่งการมาลงโทษในคดีถังแดง ซึ่งก็เป็นปกติธรรมดาในสังคมไทยที่ เหมือนกับกรณีอื่นๆแล้วถ้าเราปล่อยให้ประวัติศาสตร์มันเดินอย่างนี้ถ้าเราไม่ขีดเขียนประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องไม่นำความจริงมาเล่าไม่นำผู้ที่มีส่วนร่วม ในการเข่นฆ่าปราบปรามประชาชนมาลงโทษ เหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับ ดังนั้น ไม่อยากไม่ได้พูดด้วยความโอหังหรือหยิ่งยโส แต่พูดด้วยความนอบน้อมนะครับ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็โกรธแค้นอยู่ในใจนะครับแล้วก็ พวกเราก็ขอรับคบเพลิงอันนี้ไปทำต่ออีก นะ
เราคงจะได้เวลานะตัวนะ
เวลา
ก็